สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเรียนรู้การใช้งานของฟังก์ชัน Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการ Copy and Paste นะครับ Copy and Paste ทำยังไงนะครับ จริงๆหลายๆคนหลายๆท่านทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็ เรา มาพูดถึงทิป เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการใช้งานนะครับ ว่า ในการ Copy and Paste เนี่ยมันมี อะไรที่แบบพิเศษพิเศษบ้าง แล้วเราเอาไปใช้ประโยชน์กับมันได้ยังไงบ้างนะครับ เมนู Copy and Paste เนี่ยก็จะอยู่ตรงเมนู Home ด้านบนนะครับ จะอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับ Copy มี Copy as Picture นะครับ มี Paste ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้เมนูมันยังไม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้มี Copy อะไรนะครับ ถ้าเรากด Copy โดยปกตินะครับ เราอาจจะกดคลิกขวา แล้วก็ Copy หรือ Ctrl C นะครับ หรือมากดเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ พอเรา Copy เสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีข้อความตรงนี้ขึ้นมานะครับ ข้อความด้านล่างตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราไปกำหนดเป้าหมายในการวางนะครับ ทีนี้ ในส่วนเมนู ด้านบนเนี่ยที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ เราทดลองวางแบบแรกกันก่อนนะครับ แบบที่เราคุ้นเคย Ctrl V ปึ๊บ อันนี้มาหมดทุกอย่างนะครับ คือมีอะไรในช่องเนี้ยมันมาหมดนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าค่าตัวเลขเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่า สูตรมันมานะครับ ในช่องตัวเลขเนี่ยมันเป็นสูตรนะครับ ซึ่งพอเราไม่ได้ล็อกสูตรล็อกอะไรไว้แล้วเนี่ย สูตรมันก็จะเพี้ยนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือการ Copy แบบปกตินะครับ จะเห็นว่าตรงขอบตรงนี้มันยังมีเส้นประๆขึ้นอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือ ค่าที่เรา Copy ไว้เนี่ยยังคงเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ ก็คือสามารถเอาไปวางที่ตำแหน่งอื่นได้ด้วยนะครับ ทีนี้ส่วนที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือการ วางแบบพิเศษนะครับ การวางแบบพิเศษเนี่ยมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปเลยนะครับ อันนี้ ผมจะ มาพูดถึงเนี่ยในส่วนของ ตัวที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือ value นะครับ เราทำยังไงได้บ้างนะครับ เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ เข้ามาเลือกที่ Paste Special หรือเข้าไปที่เมนูด้านบนนะครับ คลิก drop down ลงมาแล้วก็เลือกที่ Special นะครับ หรือ จะเห็นรูปตัวเลขตรงนี้นะครับ อันเนี้ย พอเอาเมาส์มาจ่อปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวเลขขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็วางได้เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวผม ลองเข้าเมนูตรงนี้ไปให้ดูนะครับ เนี่ย Paste Special เนี่ยเราก็จะเห็น เมนูเยอะแยะเลยนะครับ มี all มี formula มี value format condition note validation value number format อะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ operation ต่างๆนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีให้เลือก หลายๆตัวนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะพูดถึงแค่บางตัวนะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ เรามาตัวแรกก่อนนะครับ ตัว value นะครับ paste value จะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บอันนี้เสร็จละ อันนี้ก็จะเห็นว่าตัวเลขมาหมดเลยนะครับ แต่ จากสูตรตรงนี้นะครับ มันจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับ ตรงนี้ ก็คือการวางแบบ มันจะมาเฉพาะค่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการแค่ตัวเลขเอาไปใช้งานเนี่ย ตัวนี้ ก็ใช้ได้นะครับ ถัดมานะครับ format นะครับ ลองวางให้ดู format วางแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าไม่มีอะไรมาเลยนอกจากตัว format ของเซลล์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ มันก็จะเป็นการก๊อปมาที่แบบ ถ้าเราอยากได้ตัว โครง format ของตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะก๊อปแบบนี้ได้นะครับ หรือเราอยากได้แค่ตัว format ของตารางตรงนี้ เราก็อาจจะลาก แล้วก็ ก๊อปไปแล้วก็ไปวางเป็น format นะครับ ในส่วนของการวางแบบ format นะครับ ตัวต่อไปนะครับ comment and note นะครับ comment and note เนี่ย ก็ พอเราวางปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาเฉพาะตัว comment นะครับ ส่วนอื่นๆก็จะไม่มานะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับ ผมใส่คอมเมนต์ไว้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะมาเฉพาะคอมเมนต์อย่างเดียวนะครับ ถัดมาตรงนี้เนี่ย อันนี้ผมใช้บ่อยหน่อยนะครับ ก็คือ value and number format นะครับ เป็นยังไงนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมครับ คล้ายๆกับตัว value เลย ตัวเลขมาหมดนะครับ ไม่มีสูตรนะครับ แต่ว่าส่วนที่ต่างกันก็คือ format ของตัวเลขนะครับ ในเซลล์ต้นทางเนี่ยมันมาด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากไปกำหนด format อีกก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถัดมาตัวนี้นะครับ value and source formatting เนี่ย ตัวนี้ ถ้าเราเข้าไปดูในนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ตรงนี้ ไม่มี แล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คลิกขวามานะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาจ่อตรงนี้เนี่ย เราก็จะเห็น ตรงนี้มันขึ้นมานะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เมนูต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขอกดด้านบนดีกว่านะครับ ดรอปดาวตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ value and number formatting เนี่ย value and source formatting นะครับโทษที มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้หมายความว่ายังไงนะครับ ลองกดดูนะครับ คือ ตัวนี้เนี่ย มาทั้งหมดเลยนะครับ แต่จะไม่เอาสูตรมานะครับ เห็นไหมครับ จะเหมือนกับต้นทางตรงนี้เลย นะครับ มีคอมเมนต์มีอะไรครบนะครับ แต่ว่า มันจะเปลี่ยนจากสูตรเป็นตัว value เป็นตัวค่าแทนนะครับ ตรงนี้ ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ คลิกขวาเนี่ย มันจะอยู่ตรง เมนูตรงนี้นะครับ ตรง ดรอปดาวน์ด้านข้างนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มันจะมีเมนูให้เลือกอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนของ Paste Value เนี่ยมันถูกแยกออกมาเป็น 3 ตัวนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็ใช้บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือ การ วางแบบเป็นรูปภาพนะครับ ในนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เรา คลิกขวาแล้วก็เลือกตรง drop down ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ตัวรูปภาพตรงนี้ได้นะครับ แต่จริงๆก็มี option อย่างอื่นนะครับ อันนี้ ต้องไปทดลองเล่นดูนะครับ อันนี้นะครับ Picture ตรงนี้ วางปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะได้เป็นรูปภาพนะครับ ก็เอาไปใช้งานต่อได้นะครับ ก็ ในส่วนของเมนูในการ Copy เนี่ย ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ทดลองใช้ดูนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ส่วนหนึ่ง ที่อยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือการ Copy เนี่ย ไฟล์ต่างๆเนี่ย ไปอีกชีตหนึ่งนะครับ ปกติเราอาจจะทำแบบเปิดชีตขึ้นมานะครับ กดบวกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ชีตใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็ Copy ใช่ไหมครับ สมมติว่าเราอยากได้ทั้งหมดนี้ เราก็ Copy นะครับ ไปวาง มันก็จะมาอย่างนี้นะครับ ก็ format บางตัวนะครับ ช่องตารางบางตัวเนี่ย ถ้าเราไปดูเนี่ย มันก็จะไม่ถูกขยับ ไม่ถูกเลื่อนให้นะครับ คือมันจะไม่เหมือนต้นทางที่เราก๊อปมานะครับ อันเนี้ยเราควรจะทำยังไงหรือว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม ลบทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ เราอาจจะมากดตรงมุมตรงนี้นะครับ ตรงมุมด้านบนตรงนี้ ก็คือเลือกทั้งหมดเลยใน ชีตนี้นะครับ กด Copy นะครับ แล้วก็ไปวางนะครับ อันนี้จะเห็นว่า พอวางเสร็จปุ๊บเนี่ย ได้เหมือนกันเลยนะครับ หน้าตา นะครับ เหมือนต้นทางเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ มากดตรงชีตตรงด้านล่างนะครับ คลิกขวาขึ้นมานะครับ เราจะเห็นเมนูตรงนี้นะครับ Move or Copy นะครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เรา ต้องมาเลือกตรงนี้นะครับ create a copy นะครับ create a copy ปุ๊บ เรามาเลือกว่าเราจะให้ไปอยู่ตรงไหนนะครับ move to end เนี่ยก็คือให้มาต่อท้ายชีตที่1นะครับ ถ้ามาคลิกตรงชีตที่1เนี่ยมันจะไปต่อท้าย ชีต copy and paste ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ต่อท้ายชีต copy and paste เลยนะครับ กดโอเค อันนี้เราได้ชีตใหม่มาแล้ว ซึ่งหน้าตาเหมือนกับชีตแรกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายแล้วก็ใช้งานได้สะดวกนะครับ ทวนอีกทีนะครับ กลับมาคลิกที่ชีต ตรงชีตแท็บชีตด้านล่างนี้นะครับ คลิกขวานะครับ move or copy นะครับ เราเลือกคลิกที่ create a copy นะครับ แล้วก็กดโอเค แต่ถ้าเราไม่ได้เลือกที่ create a copy เนี่ย มันจะเป็นการ move ย้ายไฟล์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ สร้างไฟล์ใหม่นะครับ ได้จากเมนูตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ผมจะ ต้องการชีตเนี้ยแต่ไปอยู่ที่ไฟล์ใหม่ ผม คลิกแท็บด้านบนตรงนี้นะครับ เลือก new book นะครับ ผม create a copy นะครับ กดโอเคนะครับ ตัวเนี้ย ผมจะได้ ตัวเป็นไฟล์ใหม่เลยนะครับ เป็นไฟล์ใหม่ ขึ้นมานะครับ เหมือนกับ create ไฟล์ใหม่ขึ้นมาแบบหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ใช่แค่ชีตใหม่นะครับ ถ้าเป็น อันนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นไฟล์ใหม่ ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยเป็นชีตเดิมจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นชีตใหม่นะครับ เดี๋ยวขอลบก่อน อันนี้นะครับ ก็ ทั้งหมดนะครับก็เป็นทริคนะครับในการใช้งานการ Copy and Paste นะครับ ก็ ทดลองเล่นกันดูนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการใช้งานทำให้เราน่าจะใช้งาน Excel เราได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวไฟล์ตัวอย่างตัวนี้ก็เดี๋ยวจะแชร์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ ทดลองเล่นกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ